วันนี้ผมจะไม่ได้ Free Fire นะครับ หายคลิปไปกันนานนะผู้ติดตามก็ลดลงเป็นอย่างมากนะครับ นะครับ ผมจะมาทำคลิปทุกวันเลยนะครับแต่จะผมจะไม่ได้มาทำคลิป นะเพราะว่าผมต้องไป ที่โรงเรียนครับเดี๋ยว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 ที่จะกำ อะไรวันนี้ ไม่เก็บก่อน อืม อืมอืม ผมก็ไม่ได้เข้าเล่นนานๆเกินนะ ก็จะมึนไปหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคจะไม่เสียเวลาไปเล่นกันเลย เนี่ย yes sir ไปเล่นโหมด ซี บี ซี กันครับ เดี๋ยวนะ ไปต่อนี่
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcia.
โอเค ผมเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเสียนะทุกคน จะรู้ไหมว่าผมคิดอะไร ทุกคนก็รู้สินะ เหมือนเดิมอะค่ะ สีมือไม่ตกเลยอะ ผม
เยี่ยมเลย
ตาต่อไปเราก็มาอยู่ที่ทะเลทรายกันนะ
Happens when you meet the business end of my fist.
ขอไป <laughs> อาจจะละบุ้มบุ้มบานบานเอ้ย เหมือนเดิมอะครับ สีมือไม่ตกอีกแล้ว ข้าได้สอง อาจจะมุมมันอาจจะเลือด ว้าว บุ้มบุ้มบายบาย อืม สองสอง ตอนนี้เราไปนะ ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่นี่เราได้สาม ผมปั้นนิดเดียวเองครับ
That's what happens.
อาจจะบุ้มบุ้มตามไป ไป หัวห้านะ โอเคนะผมจะมาถ่ายคลิปตอนเล่นมาครับซะด้วย ตอนตอนเช้าผมจะมาไปเรียนนะ ฝึกว่ายน้ำผมจะพา ผมจะถ่ายคลิปไปด้วยตอน ตอนก็สอบนะครับตอนนั่งรถนะ ครูบอกว่าพาไปได้แต่อย่าถ่ายตอน เล่นน้ำนะ เนี่ยมือถือ พูด ที่ตาแรกเราก็ไปโอ้ตายตาที่สองก็ไปโอเชส
One opportunity.
โอ้ไปอีกแล้วไปนะ โอ้ย ยาวไหมนะ ก็ได้ประมาณแค่นี้นะผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ.